ตรงเนี้ยก็เซ็นทรัลเวิลด์นะเพื่อนๆติดกันเลย โอ้เป็นน้ำฝนจาก ตรงนั้นเมฆดำมืดเลยอะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้วันวิสาขบูชานะครับ ผมมาทำบุญนะครับไหว้พระ ที่วัดปทุมนะครับ ตรงติดกับสยามพารากอนนะ วันนี้คนจะเยอะนิดนึงนะครับ
วิสาขะวันพระ
ฝ นตก <laughs> ฝนเพิ่งตก วันนี้เป็นวันพระนะครับ เดี๋ยวเข้าไปโบสถ์ในก่อนนะครับ เพื่อนๆเข้าประตูมาก็เลี้ยวซ้ายนะครับ อันนี้เขาเหมือนเขาเวียนเทียนปะ เวียนเทียนกลางวันก่อน วันนี้ก็จะมีเวียนเทียนด้วย ต้องมีถุงมานะใส่ถุงมาละ
ไม่ มันใส่ถุงเท้ามันเปียก
ก็เดี๋ยวไปอีกโบสถ์หนึ่งนะครับ จะมี2โบสถ์
จะเริ่มมาเวียนเทียนกันแล้ว
ใช่เขามาเวียนเทียนกัน ร้อนนะตอนนี้ร้อน
แต่มันจะร้อน
เดี๋ยวจะหน้ามืด เดี๋ยวเราไปไหว้อีกโบสถ์หนึ่งถ้าโบสถ์นี้เปิดนะ
เออ
เปิดไหมน่าจะเปิดหมดละวันพระ
โบสถ์ ที่
ใช่พระสงฆ์ทำพิธีอยู่
เพราะว่าทำไมมันรองเท้าแตะมันแบบว่าเหมือนกันเลย
เนาะพระท่านอยู่นะฮะในโบสถ์ก็เลยเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งสมาธิ ข้างในโบสถ์ข้างในดีกว่านะเนาะ
ที่สุด
สวนป่าดีกว่าเนาะ
เออ
ไปสวนป่า เดี๋ยวเราเข้าไปสวนป่ากันนะครับ สวนป่าศาลา พระราชศรัทธา
พระราชศรัทธา สถานที่ที่แต่ความสงบ
ตรงนี้จะสงบมาก เพื่อนๆแบบกลางป่ากลางเมืองอ่ะจะไม่ใช่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสวนป่า แบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่ผมมาหลายปีแล้วนะเป็นสิบสิบปีแล้วล่ะ โอ้เหมือนเป็นหมอกๆเลยอะ <laughs> ต้องมีเปิดไดไอซ์ด้วย
เออหมอกเนี่ยหมอกไดไอ
หมอกของจริง
ไดไอ
แต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปศาลาตรงนี้คือจะถ่ายรูปวิดีโอไม่ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันแต่เดี๋ยวสวนป่าข้างนอกอะถ่ายได้เดี๋ยวผมออกมาถ่ายให้นะครับ
32 ปี
ไหนเห็นป้ายไว้หรอ
ต้นพะยูง ที่
เดี๋ยวผมไปเข้าอีกประตูหนึ่ง
มันฝนหรือว่าอะไรหรือน้ำค้าง
น่าจะน้ำค้างจากใบไม้นะถ้าฝนมันไม่ตกแล้วไง ต้นพยุง นะเดี๋ยวผมว่าจะมาถอดรองเท้าตรงนี้นะแต่เดี๋ยวขอเปลี่ยนใจนะครับเดี๋ยวเข้าไปสวนป่าก่อน ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยนั่งทีเดียว ยาวๆไปเลยโอ้ยไม่ได้มานานต้นไม้ขึ้นเต็มเลยอ่ะ ขนลุก
ปลูกเยอะ
เนาะดีอ่ะ
เออปลูกเต็มดิ
มาทำไม หมดใช้เสียงนะครับตรงนี้เงียบๆหน่อย โอ้ยตอนนั้นมาผมยังเป็นต้นแบบเล็กๆอยู่เลยเนาะเนาะ เพื่อนๆมาเถอะครับที่นี่อยู่ใกล้พารากอนเลยกับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาแต่วันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกก็เลยชุ่มฉ่ำนิดนึง ตรงเนี้ยก็เซ็นทรัลเวิลด์นะเพื่อนๆติดกันเลย เดี๋ยวผมเข้าไปในศาลานั่งสมาธิสวดมนต์นะครับ ตรงกลาง ผมถอดรองเท้าตรงนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเราก็นั่งสมาธิสวดมนต์ เอาแบบ
สมาธิ
นั่งสมาธิจริงๆลงล่างเลยไหม
ต้นไม้ล้ม
โอเค นี่นะครับที่เรานั่งนะพอดีผม ไม่ได้ถ่ายรูปนะไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นศาลา แบบเนี้ยเนี่ยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดมีโอกาสก็มานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิได้นะครับ วันนี้คนเยอะฮะเป็นวันพระนะครับ นี่กระแสอะไรนะ เป็นน้ำฝนจาก
ช้าง
ตรงนั้นเมฆดำมืดเลยอะ
ใช่มันจะมาอีกลูกนะ
จะมาอีก ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
รีบเดินกันใหญ่เลยอะอุ้ยเวียนเทียนเยอะขึ้นนะเนอะคน อ๋อเขาให้ขึ้นแล้วอะนะ เออแต่ก็น่าเอาแต่